นี่นะคะเป็นลักษณะดอกเดซี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้แถวนี้เพิ่นสิดอกใหญ่แน่เนาะค่ะ ปกติเพิ่นสิมีดอกน้อยๆเต็มสนามเนาะ สวัสดีค่ะ อ้อย Bottard Channel นะคะ มื้อนี้นะคะอ้อยมาเดินออกป่าเนาะค่ะ ออกนอกพื้นที่เนาะค่ะ แล้วก็มาเก็บดอกสมุนไพรเนาะค่ะ มาพ้อดอกสมุนไพรดอกเดซี่เนาะค่ะเนาะ เอาไว้ไปตากแห้งแล้วก็ไปตากอ่า แห้งไว้ถ้าต้มเป็นชาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อ้อยคิดว่าเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ เอาไว้แก้ไข้แก้หวัดเนาะค่ะ ดอกเดซี่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเก็บดอกเดซี่นำอ้อยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นลักษณะดอกเดซี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้แถวนี้เพิ่นสิดอกใหญ่แน่เนาะค่ะ ปกติเพิ่นสิมีดอกน้อยๆเต็มสนามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสมบูรณ์หลายดอกเพิ่นใหญ่คักเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ดอกเพิ่นใหญ่แรงเนาะค่ะ นี่คือดอกเดซี่เนาะค่ะเนาะ ไว้แก้หวัดแก้ไข้เนาะค่ะ ต้มเป็นชาเนาะ ต้มเป็นชาดื่มเนาะค่ะ เนี่ยจะลักษณะใบลักษณะอิหยังเพิ่นเป็นขนเนาะ แต่ว่าเขาจะนิยมเอาดอกของเพิ่นนะคะ เพิ่นน่ะ นิยมเอาดอกของเพิ่นไปต้มเป็นชาจ้ะ เอานิยมเอาดอกของเพิ่นไปต้มเป็นชาเนาะ ลักษณะดอกของเพิ่นนะคะ ดอกเดซี่นะคะเนาะ นี่นะคะอ้อยสิเก็บ ไปตากแห้งนะคะเพื่อนๆ เก็บไปตากแห้งเพื่อเอาไว้ เวลาหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลาหน้าหนาวเรา เอามาต้มแก้หวัดนะจ๊ะ แก้หวัดแก้ไข้เนาะค่ะ